แน่นครับพี่น้อง เอาลูกโดด ใส่ สับแซ่ฝากพี่ตอนน้องครับ อืม อึงถึงถึง ฟูฟู <laughs> Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกวันนะครับจากลูกสารภาคกี่มาเที่ยว ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้พี่น้องมามีน่าสับแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่าครับเอามื้อนี้ได้แหนมครับ แหนมเนื้อนี่ลูกวนแก้วแล้ว แหนมเนื้อห่อกำลังพอดีกินครับแล้วก็แหนมหมู นี่ครับ อ่ะข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าครับ อ่ะ บรรยากาศไม่ต้องพูดถึงครับพี่น้องนี่ทุ่งนาใต้ตีนเขา บรรยากาศสุดยอดเลยอ่ะผักเคียงก็มีนะครับมีลูกโดดมีกระเทียม มีลูกโดดมีกระเทียมแล้วก็มีหน่อไม้ครับอ่ะหน่อไม้ไรบนภูข้างหลังนวลนี่แหละ มามาพี่น้องมา ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณครับทางด้านของฮ่องปงชาแนลครับ นี่ครับทรงแหนมแซ่บๆมาให้ลุงอ้วน อ่ะได้กินได้ชิมเอาลุยเลยพี่น้อง อืม กำลังพอดีกิน อืม ผู้ใดสนใจอะ ทักมาได้พี่น้อง ของเพิ่นแซ่บๆครับ อืม อืม สมมือหัว ฝนฟ้าก็ ไม่ค่อยเป็นใจพี่น้อง อืม เนื้อหมูครับ โปะเลย ลูกโดด ใส่ อืม อืม กระเทียม ลูกโดดพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวร้อนๆ อืม ต้องบอกว่า ฝนตกเกือบทุกมื้อแล้วพี่น้อง อืม พี่น้องอยู่ทางไหนฝนตกบ่ คอมเมนต์บอกลุงอ้วนนะครับอืม อือหือ อืม โอ้ ขออนุญาตพี่น้อง บ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้อง แน่นครับพี่น้อง เนื้อแน่นๆ อืม จากทีมงานลุงอ้วน แต่จะหน้าห้องแซวๆเลย เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ อืม อืม ข้าวร้อนๆ อืมอันนี้หมู อืม อืม พี่น้องมึง เป็นส่งรถเย็นมาให้ลุงอ้วนเลย อืมอันนี้เนื้อลูกพี่น้อง อืม เนื้อน้ำตาล เอา เดี๋ยวข้ามพี่น้อง อืม ใส่ลงไป กระเทียม อ่ะ สับแซ่ฝากพี่ตอนน้องครับ อืม หัวเริ่มมากพี่น้อง อ่าโอ้ อ่ะ มื้อนี้อะ เหงื่อสัตว์เหงื่อไส้เขา <laughs> อ่ะพี่น้องกับเมนูที่มาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้ครับ แหนมเนื้อครับนี่แหนมเนื้อกับแหนมหมู ฮอแหนมเนื้อแหนมอันตันนะครับของทางด้านห้องโป่งชาแนลนะครับเนาะของอ่ายายร้อน จากไหนลุงวันกับขอบคุณขอบคุณที่ที่หนึ่งครับส่งมาให้ลุงวันชิมอ่ะผู้ใดสนใจก็ลองทักไปเพจเพิ่นนะครับเด้อรับรองว่าโอ้แซ่บแน่นอน อ่ะสำหรับมื้อนี้ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงวันได้เลยครับบ่ไหวแล้วฮ้อนเดี๋ยวคลิปหน้าพร้อมนะครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน